คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า บางครั้งชีวิตของเราก็เหมือนติดอยู่ในวงจรเดิมๆ เราพยายามเปลี่ยนแปลง แต่เหมือนมีบางอย่างดึงเรากลับไปยังตัวตนเดิมที่ไม่ใช่เราอีกต่อไป แต่คุณรู้ไหมคะว่า สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การวิ่งหนีตัวตนเก่า แต่คือการยอมรับและกล่าวคำลาตัวตนนั้น เหมือนกับการจัดงานศพให้กับตัวตนเก่า เพื่อที่เราจะได้ปลดปล่อยและเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง ก่อนที่เราจะกล่าวลาตัวตนเก่า เราต้องยอมรับว่ามันเคยเป็นส่วนหนึ่งของเรา ตัวตนเดิมที่เคยพาเราผ่านเรื่องราวมากมาย ทั้งความสุข ความเศร้า ความล้มเหลว และความสำเร็จ เราไม่ได้เกลียดตัวตนเดิม แต่เราต้องขอขอบคุณมันที่ช่วยให้เราเติบโตมาจนถึงวันนี้ การกล่าวลาตัวตนเดิม ไม่ได้หมายความว่าเราปฏิเสธมัน แต่คือการปล่อยวาง เพื่อที่เราจะได้ไม่ถูกพันธนาการจากอดีตที่ไม่เหมาะสมอีกต่อไป ลองจินตนาการถึงการกล่าวคำอำลาอย่างอบอุ่น เช่น ขอบคุณที่เคยอยู่กับฉัน ตอนนี้ถึงเวลาที่ฉันต้องไปต่อแล้ว เมื่อเราปลดปล่อยตัวตนเดิม เราจะพบว่าตัวเองมีพื้นที่มากขึ้นสำหรับการสร้างสิ่งใหม่ ลองถามตัวเองว่าฉันอยากเป็นคนแบบไหน ตัวตนใหม่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่เป็นตัวตนที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขและมีความหมายในทุกวันก็พอค่ะ การก้าวสู่ชีวิตใหม่อาจไม่ได้ง่าย แต่ทุกครั้งที่คุณกล้าก้าวออกจากเขตสบาย หรือเขตคอมฟอร์ตโซน คุณจะพบว่าชีวิตเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ คุณจะรู้สึกมีพลังมากขึ้น เพราะคุณไม่ได้ถูกกักขังด้วยตัวตนที่ไม่เหมาะสมกับคุณอีกต่อไป การร่วมงานศพของตัวตนเดิมไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่มันคือการปลดปล่อยตัวเองเพื่อก้าวไปข้างหน้า จำไว้นะคะ ทุกครั้งที่คุณกล้ากล่าวลาตัวตนเก่า คุณกำลังสร้างพื้นที่สำหรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเสมอ วันนี้คุณพร้อมหรือยังที่จะกล่าวลาตัวตนเดิม และก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะชีวิตที่แท้จริงรอคุณอยู่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ